มันจะเป็นชิ้นๆวันนี้ให้มันรู้ไป ให้มันรู้ไปว่าซูมันไม่แข็งแรง เจอตุมตามเลเก้เข้าไป
และนี่คือ 800 ซีซีไซส์กลางจากค่ายคนบ้า Suzuki V Strom 800DE
นี่รถเดิมๆศูนย์นะครับ มันจับยกเป็นเล่นเลยอ่ะ มันไม่ใช่ยกล้อหน้านะ มันยกล้อหลังนะครับ
เป็นโมเดลใหม่เปิดตัวปี 2023 แต่ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาด หน้าตาหล่อเหลาเสียงท่อเล้าใจสไตล์คนบ้า แล้วถ้าจะบอกว่าคนขี่มันดีกี่ระดับแชมป์แต่ถ้ารถมันไม่ไหว ก็คงจะไปด้วยกันไม่ได้ น้ำหนักตัวรถถ้าวัดกันที่ตาชั่งอาจจะไม่ต่างกัน แต่ถ้ามาจับเอียงจะรู้ทันทีว่ารถคันนี้เบาผิดปกติ ถามว่า torque ดีไหมกระชากดีไหม ถ้าเราปิดระบบทุกอย่างอย่าเผลอกระชากคันเร่ง เพราะว่ามันพยศได้ตลอดเวลา จะทางเรียบหรือว่าจะขึ้นเขายัดคันเร่งเตะเกียร์เข้าไปรัวๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องกำคลัตช์เพราะว่า Quick Shift Up จะทำงานให้เราแบบอัตโนมัติ
เสียงใช้ได้ ด้วย เสียงดีเลย เดี๋ยวมันจะยกล้อหลังตรงปลายเนิน แพนกล้องรอได้เลย
เทสรถกันให้ดูแบบถึงๆขนาดนี้บอกเลยไม่ต้องรีบจอง แต่ให้ไปลองกันที่ศูนย์ซูซูกิทั่วประเทศ
โอ้กูใจหายหายหายแวบเลย